สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พี่บ่าวสวนจิกจะพามาดูเส้นทางนะครับ มาดูเส้นทางเส้นจากอำเภอวาปี สู่พื้นที่ของอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพราะว่าวันนี้พี่บ่าวก็มาร่วมทำบุญนะครับ ที่ทางอำเภอวาปี เสร็จแล้วก็จะสำรวจเส้นทางว่าเส้นทางมุ่งสู่อำเภอศรีสมเด็จนั้นนะครับ เส้นทางจะเป็นอย่างไรนะครับ ทางดีหรือไม่ดีทางถนนของเมืองไทยนะครับ ถือว่าเป็นถนนรอบนอกนะครับ นี่ด้านหน้าของทางเส้นใหญ่นะครับ เส้นวาปีร้อยเอ็ดนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะกลับไปที่อำเภอวาปีนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะไม่ไปถึงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จะไปที่อำเภอศรีสมเด็จนะครับ ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นถนนใหญ่นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 4 เลนนะครับ ไปกลับ 2 นะครับ อย่างละ 2 แล้วก็ข้างทางก็มีไฟถนนหนทางนะครับ มากมายนะครับ เป็นถนนสายนี้สามารถที่จะลัดลงไปทางกทม.ได้นะครับ โดยผ่านอำเภอวาปีปทุม อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ทะลุออกไปอำเภอพุทไธสง แล้วก็ไปอำเภอประทาย สุดท้ายไปอยู่ที่อำเภอโนนสูงนะครับ ที่ตลาดแค แล้วก็ลงโคราชนะครับ สามารถไปได้ เส้นทางก็ดีนะครับ เส้นทางแบบนี้แหละนะครับ ถนน 4 เลนนะครับ ไป 2 มา 2 มีเกาะกลางถนนกั้นเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างส่วนมากก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ แบ่งแยกกันโดยชัดเจน นี่คือถนนของระหว่างอำเภอนะครับ เส้นทางระหว่างอำเภอของจังหวัดมหาสารคาม แล้วก็จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ติดต่อกันนะครับ ดูความสวยงามตอนกลางคืนไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่มีไฟแสงสว่าง โอ้ สวยงามนะครับ เรามาถึงตรงนี้จะเป็นไฟแดงนะครับ มีทางแยกไฟแดง เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นอำเภอแกดำ ตรงไปก็จะเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งห่างจากนี้ไปก็ประมาณ 20 กิโล 20 กว่ากิโลนะครับ ก็ไม่ถือว่าไกลนะครับ เส้นทางไปง่ายมาง่ายไปสะดวกนะครับ นี่คือทางแยกเข้าอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับ อีกเส้นทางหนึ่ง ก็ถนนเมืองไทยนะครับ เป็นถนนที่ดีในระดับหนึ่งนะครับ ก็ ยังไม่คิดว่าเป็นดี 100% นะครับก็ประมาณสัก 90% ของถนนทั่วไปไม่ว่าจะเป็น ระหว่างจังหวัดนะครับสุดยอดอยู่แล้วระหว่างจังหวัดนี่อย่างน้อย4เลน นะครับระหว่างอำเภอก็4เลน นะครับระหว่างหมู่บ้านบางหมู่บ้านก็4เลนบางหมู่บ้านก็2เลน นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นลาดยางเป็นคอนกรีตนะครับ จะหาทางซึ่งเป็นทางลูกรังจะไม่มีแล้วครับตอนนี้ ระหว่างหมู่บ้านยกเว้นไปตามท้องไร่ทุ่งนาอาจจะมีลูกรัง นะครับอยู่บ้าง นะครับหรือไม่ก็จะเป็นคอนกรีตหรือลาดยางเลยนะครับทุกวันนี้ไปตามถนนหนทาง ตามท้องไร่ทุ่งนานะครับ ก็ดูไปนะครับนี่คือถนนของ พื้นที่ภาคอีสาน นะครับ กำลังจะเข้าสู่พื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แต่ตรงนี้อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามอยู่นะครับเป็นทางเชื่อมระหว่างอำเภอนะครับ ไม่ใช่ระหว่างจังหวัด นะครับก็ ท่านที่จะลงกรุงเทพนะครับถ้าอยู่ ร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนมนะครับสามารถใช้เส้นทางนี้ได้นะครับ จะเป็นทางลัดลงกทมหรือว่ากรุงเทพได้เลย นะครับทางก็จะสะดวกประมาณนี้ นะครับทางดีมีมาตรฐานแต่ก็ให้ทุกท่านได้ระมัดระวังในการขับขี่นะครับถ้า ใช้ความเร็วมากเกินไป ก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ แล้วก็ ทุกแห่งทุกจุดนะครับก็จะมี กล้องวงจรปิดนะครับจับความเร็วของรถเราซึ่งเขาให้วิ่งได้ไม่เกิน90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับเราต้องรักษาวินัย นะครับรักษามาตรฐานของการวิ่ง นะครับอย่าให้เกินนี้ถ้าเกินนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ เป็นเส้นทางสี่เลนนะครับพี่น้องครับ ท่านใดอยากมาเที่ยวมาชมมาดูนะครับมาเที่ยวเมืองไทยก็สบาย เมืองไทยของเราไม่มีข้อจำกัดนะครับในเรื่องของการเที่ยวการไปการมา แม้แต่ที่พักนะครับ ที่พักก็เยอะนะครับตาม ทุ่งนาบ้านนอกนะครับชนบทนี่เขาจะมีที่พักกันหมดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมจะไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ท นะครับเราก็สามารถพักกันได้ง่ายไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในเมืองนะครับที่พัก นะครับนี่คือความสะดวกสบายของเมืองไทยและอีกอย่างหนึ่งอาหารการกินก็เยอะนะครับอาหารการกินมีอยู่ทุกหมู่บ้านทุก แทบสถานที่ถ้าท่านไม่เลือก กินนะครับถ้าท่านไม่เลือกว่า อาหารประเภทนี้ไม่ชอบอาหารประเภทนั้นไม่ชอบไม่มีไม่กินอย่างนี้ นะครับรับรองท่านมาเมืองไทยไม่อดอย่างแน่นอนมี ที่พักอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทนะครับตามถนนหนทาง หรือแม้แต่ การใช้บริการปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มน้ำมันตามถนนหนทางนี่ก็จะมี เป็นระยะระยะนะครับ ก็จะมีบางทีก็บางแห่งก็ทีหน่อยบางแห่งก็ห่างๆนะครับและก็มี ห้องน้ำใช้บริการอย่างสะอาดนะครับตามปั๊มน้ำมันหรือว่าที่พักข้างทางของ ทางหลวง นะครับ ก็ประมาณนี้พี่น้องครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่เขตจังหวัดร้อยเอ็ดก็จะมีถนนบางช่วงที่เขา ยังทำ4เลนยังไม่เสร็จนะครับกำลังก่อสร้างเขาก็จะทำเป็นถนน2เลนนะครับตอนนี้ก็เช่นเดียวกันมันจะเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัด นะครับรอยต่อระหว่างจังหวัดก็จะยังไม่ เต็มที่เท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นถนน2เลนนะครับเป็นถนน รวมในช่วงของอยู่ในหมู่บ้านนะครับการ พัฒนาหรือการขยายพื้นที่ยังติดขัดอยู่ยังไม่พร้อมนะครับพอออกจาก หมู่บ้านแล้วก็จะเป็น4เลนเช่นเคยนะครับ แล้วก็ตอนกลางคืนไม่ต้องห่วงนะครับถนนเมืองไทยมีไฟพร้อม นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่จะมาท่องเที่ยวนะครับมาด้วยรถตัวเองก็ได้นะครับ เมืองไทยเป็นเมืองเสรีนะครับอยู่ได้อย่างสบายถ้าไม่ทำผิดกติกาหรือว่ากฎหมายอะไรท่านจะอยู่ได้ตลอดนะครับก็ขอให้ปฏิบัติตามกฎหมาย ตามข้อบังคับ นะครับซึ่งส่วนมากกฎหมายของเมืองไทย ก็จะเป็นกฎหมายฉบับเดียวกันทั่วประเทศนะครับจะไม่มี กฎหมายระหว่างจังหวัดระหว่างชุมชนจะไม่มีนะครับ ถ้ามีก็จะเป็น เล็กๆน้อยๆนะครับซึ่ง อยู่ในภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกันนะครับทุกคนครับ นะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับเราก็จะถึงทางแยกเข้าอำเภอศรีสมเด็จ นะครับถ้าตรงไปก็จะเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดยโส ผ่านไปทางมุกดาหารไปทางอุบลได้เลยนะครับ ถ้ามาถึงตรงนี้เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าสู่อำเภอศรีสมเด็จซึ่งเป็นเส้นทางที่ผมจะใช้ นะครับก็ไปดูว่าถนนจะเป็นอย่างไร นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะเป็นอำเภอศรีสมเด็จนะครับเป็นเป้าหมายที่ ผมกำลังจะเดินทางไปนะครับจะไปร่วม งานอยู่บุญกฐินในช่วงนี้นะครับ พอเลี้ยวมาทางอำเภอศรีสมเด็จก็จะเป็นถนน2เลนนะครับเป็นถนน2เลน ยังไม่ได้ขยายเป็น4เลน นะครับแต่2เลนก็ไม่ใช่ว่าขี้เหร่นะครับก็จะเป็นถนนที่ ดีมีมาตรฐานนะครับพอสมควร นะครับ วิ่งได้สะดวก นะครับ ถนนก็หน้าตาดีประมาณนี้นะครับไม่ขี้เหร่ นะครับ ไม่ค่อยจะมีหลุมถ้ามีหลุมเขาจะมีการ ซ่อมแซม ก็จะมีการซ่อมแซมอยู่ตลอดเพราะว่า ในประเทศไทยของเรานี้เราแบ่งเขตการปกครองออกเป็น จังหวัดเป็นท้องถิ่นนะครับ นี่ก็จะเป็นถนนของท้องถิ่น หรือว่าอบต.หรือว่าอบจ.นะครับเป็นผู้ดูแล นะครับเขาก็จะมีการ แบ่งปันแข่งขันกันทำความสวยงามให้กับพื้นที่ของตัวเอง นะครับถ้าจังหวัดใดหรือว่าพื้นที่ใดไม่ปรับปรุงไม่สร้างถนน ไม่ทำให้ดูดีสวยงามนะครับก็จะ ถือว่าเป็นพื้นที่ด้อยพัฒนา นะครับทั้งที่ได้งบก็มาพอๆกัน นะครับเขาก็จะ ไปไล่ถามว่าเอาไปทำอะไรงบต่างๆที่ให้มาทำไมไม่พัฒนาในพื้นที่ของตัวเองก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้ไปจะต้องโปร่งใส นะครับมีที่มามีที่ไป นะครับไม่ใช่ว่าได้เงินมาพัฒนาแล้วแต่เอาไป จมปักอยู่กับอย่างอื่นก็ไม่ใช่นะครับ เมืองไทยของเรามีระบบการตรวจสอบที่ดีนะครับ ตรวจสอบ ได้ นะครับ จึงทำให้การพัฒนาของเมืองไทยนี้เราลุดหน้า นะครับลุดหน้าไป นะครับตามบ้านนอกคอกนา ตามชนบทก็จะมีถนน ประมาณนี้นะครับ แม้ว่าบางแห่งเป็นถนนที่ไม่ใหญ่ แต่ก็สามารถไปได้สะดวกนะครับถ้าไม่ จำเป็นก็จะไม่มีถนนแดง นะครับจะไม่มีถนนแดงหรือแม้แต่ถนนในหมู่บ้านในชุมชนนะครับภายใน หมู่บ้านก็จะเป็นถนนคอนกรีตหมดแล้วนะครับไม่มีถนนดินแล้ว นะครับแต่ละหมู่บ้านเขาก็จะหางบประมาณมาทำมาลง นะครับ สร้างแล้วก็พัฒนาให้ชุมชนตัวเองดูดีขึ้นนะครับทุกหมู่บ้านของเราก็จะเป็นถนนที่ มาตรฐานนะครับเป็นถนนลาดยางบ้างคอนกรีตบ้าง นะครับแต่ไม่มีถนนแดงแล้วนะครับ ยกเว้นที่ไกลจริงๆนะครับที่ ไม่มีคนใช้ก็จะเป็น ถนนแดงบ้างถนน ลูกรังนะครับ พี่น้องที่กำลังชมคลิปอยู่ก็สังเกตได้นะครับ ข้างทางของเราถ้ามีทางแยกก็จะเป็น ไม่ลาดยางก็คอนกรีต นะครับก็มีเส้นนี้นี่เส้นนี้นะครับเป็นถนนแดงเป็นถนนไปนา <laughs> นะครับไปทุ่งนา ก็จะมีบ้างนะครับนานๆทีก็จะเจอ ถนนที่เป็นลูกรังนะครับ เรากำลังจะเข้าสู่ตัวของอำเภอศรีสมเด็จนะครับ เป็นอำเภอเล็กๆจังหวัดอำเภอหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับซึ่ง เป็นอำเภอที่ ยังไม่เจริญเท่าไหร่นะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางนะครับก็ดีหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอเล็กๆนะครับ ภายในจังหวัดเพราะว่า ทางจังหวัดหรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัด ร้อยเอ็ดเขาก็จะดูแล นะครับแล้วก็มอบหมายให้องค์การบริหารส่วนตำบล นะครับเป็นผู้ พัฒนาอีกทีหนึ่งนะครับ ทางนี้ทางสองเลนนะครับทางสองเลนแต่ว่า ก็ดูสวยงามนะครับดูสวยงาม โอ้ยมีงูด้วยโอ้ไปโชคดีโชคดีนะครับมีงู แล้วตามไหลทางเราก็จะมีไฟส่องสว่างตอนกลางคืนนะครับถ้าเป็น ระหว่างหมู่บ้านนะครับ ภายในหมู่บ้านก็จะมีไฟส่องสว่างแต่ถ้าเป็นทางใหญ่ก็จะมีตลอดเส้นทาง นะครับช่วงนี้เป็นเทศกาลบุญกฐินนะครับเทศกาลบุญกฐิน ชุมชนก็จะทำกฐิน อย่างเช่นวันนี้พี่บ่าวก็จะไปร่วมงานกฐินนะครับมีหลายงานก็จะพยายามไปทำบุญ นะครับจึงมาฉาย มาทำ คลิปให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับตรงนี้ถึง ตัวเมืองศรีสมเด็จแล้วครับแต่ว่าเป็นชานเมืองของหมู่บ้าน นะครับ ตัวอำเภอจริงๆเราไม่ได้ไปนะครับ คนละเส้นทางกัน อันนี้ก็เท่ากับว่าเป็น ตัวเมืองศรีสมเด็จนะครับ แล้วก็จะมี ร้านค้า นะครับขายของมีเซเว่น นะครับ แม้จะไม่ใหญ่แต่ก็โอเคพอ ได้ ใช้จ่าย นะครับ ซื้อของกันในสิ่งที่จำเป็นนะครับ นี่คือพื้นที่นะครับ หรือว่าถนนเส้นทางจากอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม สู่อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ก็ขอนำเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบ ได้ดูได้ชมความงามของถนนในชนบทของเมืองไทยเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขออนุญาตเข้าร่วมงานบุญกฐินก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณที่ติดตามและรับชมสิ่งดีๆ ที่พี่บ่าวได้นำมานะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจติดตามนะครับ วันนี้นะครับ ขอโอกาสนี้ลาพี่น้องก่อนครับ สวัสดีครับ